ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับโมดูลนี้นะคะ Selecting Effective Intervention นะคะ ในโมดูลนี้เราก็ได้เรียนกันไป 3 หัวข้อใหญ่ ๆ นะคะ 1 ก็คือเรื่องของการเลือก intervention นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ causal model นะคะ มี health impact pyramid นะคะ แล้วก็มีการ behavioral model and theory นะคะ ว่าเราจะใช้ framework ไหนดีในการเลือก intervention นะคะ หลังจากที่เราได้ intervention มาแล้วนะคะ เราก็มาดูว่าเอ๊ะมันมี evidence base ตัวไหนนะคะที่ support intervention ที่เราเลือกบ้างนะคะ ก็จะอยู่ในหัวข้อของ researching evidence based intervention นะคะ ซึ่งในที่นี้เรายกตัวอย่างค่อนข้างเยอะก็จะเป็นเรื่องของ community guide นะคะ เข้าไปกดดูกันได้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะเอา intervention นั้นมาใช้นะคะ เราก็จะต้องมาพิจารณาพวก non evidence based decision making factor ทั้งหลายแหละนะคะ อย่างเช่นมี resource หรือเปล่า มี policy maker ให้ความสนับสนุนหรือเปล่า ให้ความสำคัญหรือเปล่านะคะค่ะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับโมดูลนี้นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่โมดูลหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ